สวัสดีครับ วันนี้โยธาพาเที่ยวมาพา กินบุฟเฟ่ซีฟู้ดนะครับ เป็นแม่มังกรสาขา 5 อันนี้สาขาลาดพร้าวนะครับ ในส่วนของแม่มังกรซีฟู้ดจะมีตั้งแต่ราคา 599 799 แล้วก็ 1099 นะครับ เขาจะจัดแบ่งเป็นรอบ วันหนึ่งเขาจะจัดอยู่ที่ 4 รอบ ตั้งแต่รอบแรกก็จะเป็น 11โมงครึ่ง รอบที่ 2 บ่าย 2โมง แล้วรอบที่ 3 บ่าย 4โมงครึ่ง แล้วรอบที่ 4 1ทุ่มตรงนะครับ รอบหนึ่งเขาจะกินได้แค่ 2 ชั่วโมงนะครับ สำหรับแม่มังกรซีฟู้ดสาขาลาดพร้าวนะครับ ด้านหน้าเขาจะเป็น ด้านหน้าร้านนะครับเขาจะไม่มีที่จอดรถให้ เขาจะให้เข้ามาจอดรถทางด้านหลังหลังร้านนะครับ ที่จอดแล้วรถเขากว้างขวางมากนะครับ ก็คือ จอดรถเสร็จปุ๊บเดินเข้าทางหลังร้านได้เลยนะครับ และตอนนี้เรามานั่งอยู่ในร้านมังกรซีฟู้ดสาขาลาดพร้าวแล้วนะครับสำหรับ แพ็กเกจของเขาก็จะมีตั้งแต่ราคา 599 799 แล้วก็ 1099 นะครับ ก็จะเป็น รายการเมนูก็จะเป็นไปตามนี้เลย นะครับ เป็นโซนก็คือตัวนี้เนาะ เอาเพื่อเก็บ สดมากๆหวาน ของเขาสดทุกอย่างเลยครับ น้ำจิ้มเขาเด็ดมาก อันนี้หมึกย่างของทางร้านนะครับหมึกสดๆย่าง ย่างกำลังดีนะครับไม่สุกเกินไป เนื้อนุ่ม อร่อยมากครับ อันนี้หอยหวานเผานะครับ ชิมรสชาติกัน อร่อยอร่อยมาก สุดยอด ดูหัวกุ้งครับหัวกุ้งแม่น้ำมันเยิ้มมากๆดูข้างใน มาลุย อร่อย สำหรับมังกร ซีฟู้ดสาขาลาดพร้าวนะครับนอกจาก เมนูหลักที่เป็น ของทะเลซีฟู้ดแล้วก็ยังมีเครื่องดื่ม และก็ของหวานนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตกที่หัวละ69 บาททั้งเครื่องดื่มและของหวานนะครับจะสั่ง เท่าไหร่ก็ได้ก็จะเป็น บุฟเฟ่ต์เหมือนกัน ทั้งเป๊ปซี่เค้กฮวยกระเจี๊ยบ ทับทิมกรอบไอศครีม เค้กนะครับสั่งได้เลยนะครับส่วนพวก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็คือแยกราคาต่างหากนะครับผม ก็คือสรุปแล้วของมังกรซีฟู้ดนะครับคือสดมาก ของดีมาก แล้วก็ รู้สึกประทับใจ เดี๋ยวครั้งหน้าต้องมาใหม่เดี๋ยวครั้งหน้าจะจัดเต็มชุดใหญ่เลยนะครับ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดติดตามช่องโยธาพาเที่ยวของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย